สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านดินแดง บ้านดินแดง ตำบลดินแดง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้ 7 โมงเช้ากับอีก 30 กว่านาทีนะครับผม อันนี้ทางทีมงานกำลังเก็บเวทีนะครับ <coughs> รถแห่มาแต่ไส รถแห่ รถแห่ ตอนนี้รถขนอุปกรณ์บางส่วนก็กำลังทยอยออกนะครับ คันใดเสร็จแล้วมันก็จะออกก่อนนะครับผม เอาค่าเมี้ยนของเนาะ เอาก็บ่รู้ว่ามันมีร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านนั้นก็ว่าเก่าตัว คืออย่างดี
ยาวีน
ขวดแอลกอฮอล์ เย็นเย็น
สั่งแล้วบ่ กินก๋วยเตี๋ยวก่อนออกเดินทางครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวช่วงเช้าๆ โอ้โห
แม่เส้นเล็กก็วุ้นเส้นได้ไหม
เส้นหมี่ก็
เส้นหมี่นี่ได้แล้วแม่
กินแล้วก็กินโลด สั่งมาแล้วไม่ค่ะ
เอาให้เพิ่นโลด
วุ้นเส้นค่ะ
ด้วยแต่ก่อน โอมาที่บัตโยพัตหารโม
สิมาถามหยังแบบเป็นแฟนพูดหน้าอยู่ไสสิมาถาม
<laughs>
หัวซุป ต่อซุปองค์อยู่ไส
แม่
ไม่ได้กินง่ายดอกมือนี่ถ่ายคลิปยืน ถือนั่งอยู่
อัดมือได้
เริ่มเชื้อระบาดแล้ว ศูนย์
ถึงก่อนแม่
<laughs> อีหลี
ยังซื่อๆบ่ไปขี้คร้านแต่ว่าอยากกิน
เออ
เอาก็บ่ฮู้ว่ามีก๋วยเตี๋ยว
ให้ก็ขี้คร้านเบิดตัว
ให้กันดีกันทุกคน
มันแห่งหิวมันก็สิได้ไป คือกันก็ลงเซเว่น
สายวีน
ลงคือเก่าลงไปเข้าห้องน้ำไปซื้อหยังก็แล้ว
เออ <laughs> เออนั่นน่ะตามนั้นเลย
สายวีน
ยืนหอดแม่ใส่น้ำปลาก่อนนี่ล่ะคุณแม่
ใช่แล้ว ครูเขามาไล่เขาเห็นจังหน่อยจะมาโรงเรียน
ถ่ายแล้วตัว
รอ เพื่อเกี่ยวข่าวไป เกี่ยวข่าว
ตาเป็นเส้น
เกี่ยวข่าวไปก่อน เราเลยเอาไปที่เลย
ฮึบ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 
อายุ
ชิมดูก่อน นัวหรือไม่
คิดถึงตลอดนะแม่ถามหาตลอดเลย ไม่รู้เป็นไร
อ่า
มันเจ็บแต่พ่อมันอยู่กับเจ้าแห่ไหม แม่มันคิดว่าคนตลอดว่าเจ้าหน่อยถามหาคนตลอด
ที่มาคนจะให้ ตัดดอกตัดดอก
ไปนอวังขี่ตะเล
เออ ตัดต้น ตาเป็นตาหมอ
ใส่เยอะเดี๋ยวจะกินไม่ได้ เอ้าโอ้โหแม่ใส่เบิดเลยวะ
เอาสามใบนึงก็ใส่เบิดตัวไปหยังล่ะโอ้โห
เกี่ยวข่าวไป
ถ้าอยู่หันไปกิบ พูนโอ้ยบ่น่าไปเอาดอก กินอยู่นี่ล่ะกินซ้ำนี่
คืน รอเอ้ยรอเอ้ย นี่คือซีดบ่วะเพลงนี้วะ กลับคืนมาอาปากคอใหญ่
เขาบอกว่าเขารู้เขาบอกเขาคือเราเป็น
<laughs>
ประตูดีๆ เด้อ หลังหันขึ้นรถเด้อ
เ
ดี๋ยวมื้อแลงก่อน งั้นหลายๆ คนมาเสิร์ฟรถแม่
มื้อแลงค่อยกินใหม่ มื้อแลง
งั้นหลายๆ คนมาซอยนะ
มื้อแลงเดี๋ยวไปตั้งร้านท่า ตื่นนอนดีแล้วมากินตะเพียง
มื้อแลงเฮาไปไสเหรอ
ราศี
เออ วัดบ้านน้ำอ้อม ราศีสไล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไกลบ่นี่
90 โล
บ่ไกลปานใด กินอิหยังกะซ่าง ต้องมีแนวคาแข้วตลอดโลด เจอกันนะครับ พี่น้องทางอำเภอราศีนะครับ พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ พบกับสาวน้อยนะครับ คืนนี้ มื้อนี้เฮาสิเดินทางไปนะครับ จากบ้านดินแดงนะครับ ประมาณ 90 กิโล ผมถ้าตดออกแนวนี้ก็สิเหม็นคือจั่งพี่กุ้งนี่แหละ เพราะว่าบ่ทันไปปลดปล่อยออกอยู่ อู้ มื้อนี้คือเป็นตาฮ้อนแท้ แดดคือฮ้อนแต่เช้าแท้วะ สภาพ เออ กลางคืนหนาว กลางเว็นฮ้อน เป็นหวัดแล้วบาดนี้ เอาละครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเปี๊ยก ลำเพลิน OFFICIAL ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ